สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาวดีตันติถาวรลาภ ชื่อเล่นปานค่ะ หลังจากที่ได้รับประกาศเป็นพระโสดาบันแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ทุกอย่างยังคงทำตามปกติ ตอนเช้าและตอนเย็นเข้าห้องพระ ขอขมาพระรัตนตรัยสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ น้อมถวายบุญแผ่บุญในระหว่างวันก็จับภาพพระองค์หลวงพ่อพระยืนพร้อมคำภาวนาพระคาถาเงินล้านอย่างต่อเนื่องด้วยใจที่เป็นสุข สิ่งที่เพิ่มเติมคือ การพิจารณากายตนเองและตั้งเป้าหมายไว้ที่พระนิพพานเพียงจุดเดียวตามโอวาทและคำพรที่องค์หลวงพ่อให้ไว้สำหรับพระโสดาบัน ขณะที่ยังอยู่ระหว่างรอเข้าห้องพระอริยะ เพราะต้องผ่านห้องปฐมนิเทศ พระโสดาบันป่านป้ายแดงมีการอบรมธรรมะสำหรับพระอริยะใหม่ด้วยความที่อยากฟังจึงโทรปรึกษาครูประจำห้องว่า ขอเข้าฟังท่านอาจารย์ดอกเตอร์โลดสอนได้ไหม คุณครูจึงโทรหาท่านอาจารย์ดอกเตอร์โลดเพื่อขอลิงก์เข้าฟังการอบรมด้วย ซึ่งท่านอาจารย์ดอกเตอร์โลดก็เมตตาอนุญาตจึงได้ฟังไปพร้อมกับพระอริยะท่านอื่นๆไปด้วยฟังท่านพร้อมกับจับภาพพระไปด้วยตลอดเวลา ท่านพูดดีมากฟังไปร้องไห้ไปซาบซึ้งในคำสอนและคำพรขององค์หลวงพ่อมาก ปฏิบัติเหมือนเดิมมาเรื่อยๆ จน จนในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนา สองห้าหกเจ็ด ก็ได้รับประกาศจากทางกลุ่ม ว่ายกจิตเป็นพระสกิทาคามีมรรค ร่วมระยะเวลา สิบห้า วัน หลังจากได้รับประกาศเป็นพระโสดาบัน ขอขอบคุณที่สุดคือ ด้วยความเมตตาจากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ องค์หลวงพ่อพระยืนที่เมตตาสงเคราะห์ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์โลดผู้มากความเมตตา คุณครูโอ เจ็ดแปดเก้า ซึ่งเป็นคุณครูแอดมิน พาเข้าห้องกลุ่ม คุณครูวิสิตตันติถาวรลาภที่เป็นสามี คุณครูมาชโกะ คุณครูโชติกา มาลัย ขอบคุณค่ะ